มันนำไปสู่การตั้งคำถามว่า ไอ้จุดที่มีการคีย์ข้อมูลและมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้เหตุผลและโดยการกระทำของใครในกกต.นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยนะครับผมจึงได้มาถามกันแต่เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่คอมพิวเตอร์ นะครับโอเคต่อไปก็คือว่ามันมีเหตุการณ์ที่คะแนนเนี่ยตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่มกว่าเนี่ยเลยไปถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยคะแนนในเปอร์เซ็นต์ที่มีการคำนวณเนี่ยมันเกิดหยุดชะงักขึ้นมาทั้งที่ เจ้าหน้าที่หน่วยเนี่ยได้มีการป้อนข้อมูลเข้าระบบเนี่ยปรากฏว่าไอ้ข้อมูลนั้นเนี่ยมัน stuck อยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับคำถามก็คือว่าทำไมข้อมูลเนี่ยมันถึงหยุดตรงนั้นนะครับและหลังจากนั้นข้อมูลก็มีความโกลาหลขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลง ปรับจนวุ่นวายไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าระบบเนี่ยควรจะต้องถูกเปิดเผยว่าการทำงานของมันเป็นยังไงที่มีเหตุผลบอกว่าอธิบายบอกมาก่อนหน้านี้บอกว่าเนี่ยเนื่องจากว่ามีการส่งข้อมูลจำนวนมากเนี่ยนับแสนหน่วยเนี่ยเข้าไปในพร้อมๆกันทำให้ระบบเนี่ยเกิดการแหลกหรือแฮงหรืออะไรก็แล้วแต่ จริงๆอ่ะถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงนั้นนะครับแสดงให้เห็นว่ากกต.เนี่ยได้ประเมินวิธีการเนี่ยในการรวบรวมคะแนนระบบเนี่ยมันห่วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าจำนวนหน่วยเลือกตั้งของกกต.ไม่ได้มากขนาดนั้นฮะเขาไม่ได้คีย์ข้อมูลในวินาทีเดียวกันที่มันพร้อมๆกันเหมือนที่เวลาเขาไปจองบัตรคอนเสิร์ตดังนั้นมันต้องมี log file ที่ตรวจสอบได้ว่าการพูดหรือชุดอธิบายที่กกต.อธิบายว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์มัน hang มัน error ขึ้นมาเนี่ยมันจริงไปตามที่กกต.เนี่ยให้ข้อมูลหรือไม่นะครับเรื่องต่อไปก็คือว่าวันนี้วันที่3แล้วอะหลังการเลือกตั้งแล้วทำไมประชาชนถึงไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลรายหน่วยของทุกหน่วยได้ครับ เนี่ยอันนี้เป็นประเด็นผมจึงมาทวงถามนะครับแต่ว่ากกต.อธิบายว่าที่ยังไม่ได้เพราะว่าวิธีการอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาจะต้องเอาหน่วยเนี่ยเอาข้อมูลนั้นเนี่ยพร้อมกับเอกดาษที่มีการลงคะแนนเนี่ยขึ้นไป ที่อำเภอฮะและอำเภอเนี่ยก็ไปทำการรวบรวมงั้นกระบวนการเนี่ยยังอยู่ที่จังหวัดอยู่เลยฮะตอนนี้จังหวัดยังนับไม่เสร็จฮะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่สามารถส่งข้อมูลแล้ว
ของเขตครับ
เดี๋ยวก่อน กรรมการหน่วยเนี่ยส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาที่กกต.แล้วถูกต้องหรือไม่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่เขต
อยู่ที่เขตแล้วกกต.ยังไม่ทราบเลยเหรอครับว่า3วันมันจะ3วันแล้วเนี่ยกกต.กลางยังไม่มีข้อมูลหน่วยเลยครับ
อ๋อมันเป็น
ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะจะ
ตัวเอกสารจริงนะฮะ
ไม่พูดถึงข้อมูลหน่วยอะข้อมูลหน่วยอะ พี่ไม่ต้องพูดให้ซับซ้อนนะเราคุยกันง่ายๆหน่วยเนี่ยเขาจัดการเลือกตั้งใช่ไหมครับมีข้อมูลคะแนนทั้งหมดเนี่ยเขาส่งให้กกต.แต่คืนวันที่8แล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ เป็นข้อมูลครับข้อมูลใช่ใช่ครับ
เป็นข้อมูลได้เรียบร้อยนะ
ไม่
ใช่ครับ
ดังนั้น
ทางการ
การเลือกตั้งเนี่ย
ไม่เป็นทางการครับ
ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วนะครับ 2วันกว่าแล้วนะครับ
ครับ
แต่ขอโทษนะคะแต่จะมีบางหน่วยค่ะบางหน่วยนะที่เราประกาศงดการลงงดการนับคะแนนนะคะมีบางหน่วย
ครับ บางหน่วย ที่ โอ้นับอยู่แล้วเลิกนับเหรอครับ
เอาไปอย่างนี้ค่ะเพราะเนื่องจากของกทมมันจะมีสองหน่วยที่เกิดพายุฝนนะคะแล้วมันมีเอกสารปลิวไปเขาประกาศงดการลงคะแนน
ครับ โอ้ฮะ หยุดการลงคะแนนเลยใช่ไหมครับ
วัน หยุดการนับคะแนน
หยุดการนับคะแนน
เขาลงคะแนนเสร็จแล้วนะคะ 17 นาฬิกาแต่ช่วงที่นับคะแนนที่วันนั้นฝนตกอยู่ๆมันตกขึ้นมา
อ๋อครับ อ่า
ที่ฝนถล่มกทมถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับครับ
มีบางหน่วยที่ประกาศงดการนับคะแนนนะคะ ซึ่งต้องมาซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องอยู่เข้ามารายงานท่านกกต.
สองหน่วยใช่ไหมครับที่กรุงเทพ
ของกทมนะแล้วก็มีของบางจังหวัดค่ะที่ประกาศงดการนับ
ที่กรุงเทพ ครับ ครับ อันนี้